โอเค สวัสดีทุกคน Hello everyone ก็วันนี้เราอยากจะมาแนะนำเป็นแอปพลิเคชันของไต้หวันหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีชื่อเรียกว่า
健保卡快易通，健保卡快易通，健保卡快易通。
โอเค ก็คือแอปนี้เป็นแอปที่เกี่ยวข้องกับ การขายหน้ากากอนามัย คือเรากำลังจะบอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยมันไม่มีปัญหา หน้ากากอนามัย การขาดแคลนหน้ากากอนามัยไม่เหมือนกับที่เมืองไทยที่ ต่างประเทศ เพราะว่า คือการบริหารจัดการเขาดีมากหนึ่งเลยก็คือรัฐบาลเนี่ย เป็นคนที่เหมาหน้ากากอนามัยทั้งหมดแล้วก็ขายเฉพาะที่ร้านขายยาในราคาที่ เป็นมาตรฐาน แล้วก็ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงตัวหน้ากากอนามัยตัวนี้เท่าเทียมกัน โดยที่ทุกคนมีโอกาสที่จะเข้าถึง การซื้อหน้ากากได้เท่าเทียมกัน ก็คือว่า คนไต้หวันทุกคนจะมีตัวนี้ที่เรียกว่า National ID Card National Health Insurance ตัวนี้ เนาะ แล้วในตัวเลขในบัตรนี้มันจะมีเลขประจำตัว เช่นตัวนี้เลขลงท้าย ด้วย เลข0เขาจะแบ่งวันว่าคนที่บัตรลงท้ายด้วยเลขคู่ให้ซื้อวันคู่ คนที่บัตรลงท้ายด้วยเลขคี่ให้ซื้อวันคี่ ใน1สัปดาห์ สามารถซื้อหน้ากากอนามัยได้คนละ 3 ชิ้น ตามร้านขายยาทั่วประเทศ ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าเราไปร้านขายยานี้เมื่อก่อนเนี้ยก็คือเราไปร้านขายยาแล้วไปต่อคิวซื้อปรากฏมันไม่ถึงเรา เพราะมันจำกัดจำนวน ทีนี้เขาก็เลยมีแอปพลิเคชันที่เราบอกไปเมื่อกี้ เราจะพาไปแนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้ ก็คืออันนี้ เราเข้าไป พอเราเข้ามาเราก็ต้องไปลงทะเบียนอะไรต่างๆให้เรียบร้อย ถ้าคุณต้องการจะสั่งซื้อหน้ากากอนามัยออนไลน์ คุณ ไม่ต้องไปต่อแถว คุณซื้อเสร็จคุณสามารถไปร้านขายยา จากนั้น เขาก็จะทำการ สแกน QR code แล้วก็ได้รับ แมสตัวนั้นเลยทันที ทีนี้เราจะมาดูรีวิวแอปตัวนี้ว่า วิธีการใช้ฟังก์ชันต่างๆเป็นอย่างไร โอเค ก็ ในแอปนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นบอกว่าเราจะสามารถซื้อเมื่อไหร่เนาะ ช่วงเวลาวันต่างๆ ต่อมา ฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชันออนไลน์ จุดสีแดงๆตัวนี้คือ location ของเรา นี่เราอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้ว่าร้านขายยาที่ใกล้ที่สุดมีที่ไหนบ้าง โดยจะมีโค้ดสีสี สีเทา ร้านนี้ หมายความว่าขายหมดแล้วเนาะ สีเทาคือขายหมดแล้ว หรือสีชมพูเหลือ 50% สีเหลือง 20-50% สีเขียวคือ 50% มากกว่า 50% ครึ่งหนึ่ง ร้านที่มี 50% โอ้อันนี้ออกไกลมาหน่อยเนาะ ไปดูร้านนี้ เขาเหลือของผู้ใหญ่ 1,692 อัน ทีนี้ที่นี่ขายช่วงเวลา 11 โมงถึงเที่ยงเนาะ ก็จำกัดจำนวนซื้อคนละ 3 ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถรู้ได้ว่าโอ้ที่นี่เหลือตั้ง 1,000 กว่าอันแน่ เราก็ไปซื้อได้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่สะดวกสบายมาก เราก็รู้เวลาว่าที่นี่เปิดปิดกี่โมงอะไรต่างๆ เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราเลยอยากจะบอกว่าทำไมเราถึงบอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขามีวิธีการจัดการ management ต่างๆที่ถือว่าเป็นระบบแล้วก็ดีมากไอตัวแอปพลิเคชันตัวเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอด สุดยอดมาก มันเป็นอะไรที่ real time ถ้าเราอยากซื้อเราก็สามารถซื้อออนไลน์ จ่ายเงินออนไลน์แค่ทำตามวิธีการระบบว่าช่วงเวลาต่างๆของเขา แค่นี้ไม่ต้องไปต่อแถวให้เยอะลดโอกาสที่จะต้องไปเจอผู้คนไปอีก เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาแชร์เนาะถือว่าเป็นโอกาสที่ชื่นชม แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมารีวิวการซื้อแมสออนไลน์ แล้วก็ไปรับที่ร้านขายยาว่าจะเป็นยังไงเนาะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอก็คือบางทีเนี่ยแมสหนึ่งชิ้นเราอาจจะไม่ต้องใช้ คือที่เนี่ยคือมันไม่ขาดแคลน เพราะฉะนั้นไอ้แมสผ้าเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นมาก เพราะว่ามันหาซื้อได้อยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่อยากไปร้านขายยาทุกวัน ไม่อยากซื้อทุกอาทิตย์ สามารถใช้แมสผ้าคำว่าแมสผ้าตัวนี้หมายความว่าไม่ได้ใช้แค่แมสผ้านะ เพราะว่าเรามีเป็นนี่เป็น pocket สามารถใส่แมสเข้าไปข้างในได้ เดี๋ยวจะทำให้ดู หาแมสไปเจอ สมมุติว่าตัวนี้คือผ้าสาลูใช่ไหมเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเราไม่ใช้แมสผ้าไม่ใช้แมสที่เป็น surgical mask เราอาจจะใช้เป็นฟิลเตอร์เนาะหรือใช้เป็นกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เปียกที่แห้งแล้ว หรือว่าเป็นฟิลเตอร์ของ HEPA อะไรพวกนี้ใส่เข้าไปในช่องเนี้ยเป็น extra protection เนาะแล้วเราก็ปิด อันนี้ให้ดูว่ามันครอบคลุมจมูก ตัวนี้ก็คือปรับได้ ถ้ามันสั้นยาวไปเราก็ปรับ ทีนี้ปุ๊บเนาะนี่ให้ดูว่า คือมันปิดครบเลยเนี่ย ตั้งแต่จมูกตรงนี้นะ แน่น เป็นต้น หรือจริงๆอะถ้าเกิดจะใครที่แบบกังวลว่ามันใช้ได้ไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ไอเดียแต่ว่ามัน ค่อนข้างเหมาะกับคนที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วมันก็สามารถซักได้มากกว่า100 ครั้งเลยเนาะเราไปอ่านงานวิจัยมา หรือว่าเนี่ยใส่แมสเข้าไปเราก็สามารถซักด้านนอกแล้วก็เก็บแมสตัวนี้ไว้ใช้อาจจะได้ระยะเวลานานขึ้นมากกว่าเดิมที่แบบต้องใช้วันต่อวันที่มัน มีความเสี่ยงเนาะติดเชื้อโรคมาแล้วมันก็ติดอยู่ที่แมสแล้วก็ทิ้งแต่อันนี้เราก็ซักแค่ข้างนอกแล้วก็แมสข้างในอาจจะเก็บเอาไว้ใช้ได้นานขึ้น ให้ดู เดี๋ยวที่เราจะให้ดูว่าเรามีหลายลายมาก ตอนนี้เรามีทั้งหมด น้องแมวสีชมพู น้องแมวฟ้า น้องแมวนี้ก็คลาสสิกคือที่ใส่อยู่ แล้วก็เป็น ชิบะเนาะ ทีนี้ก็มีลายใหม่เป็น อันนี้สีขาวน้องหมา แล้วก็ ลายไดโนเสาร์เนาะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นธีมสัตว์โลกน่ารักน่ารักทีนี้เราจะบอกว่าถ้าซื้อแมสในประเทศไทยเนาะหรือเพื่อนที่อยู่ที่ไทย ก็สั่งซื้อหน้ากากอนามัยกับเรา1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นได้หมดเลยเราจะส่งไปให้ตอนนี้เราจะ เร่งผลิตแล้วรายได้ที่ได้ เราจะนำไปช่วยเหลือ มูลนิธิช้างElephant Nature Park เราจะบริจาคเงินตัวนี้ไปเป็นช่วยเหลือส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่า อ่านอยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านในโพสต์ในเพจเนาะเราจะเอาลงในเพจแล้วเราก็ คือเงินตัวนี้เราทำเนี่ยมันเราตอนแรกอันนี้คือเป็น handmade หมดเลยหมายความว่าเราใช้เวลานั่งทำชิ้นหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมง เนาะเราก็ตั้งใจทำเราก็อยากเอาไปช่วยเหลือเนาะ แล้วก็ไปใช้ได้จริงเนาะบางคน เพราะว่าตั้งใจจะขายที่ไต้หวันแต่ว่าที่ไต้หวันเขาไม่ประสบปัญหาขาดแคลนแมส เราก็เลยแต่ว่ามันเอาไปใช้เป็น ใส่สำหรับฟิลเตอร์น่ารักน่ารักได้ เนาะก็ใครที่มีจิตใจอยากช่วยเหลือสัตว์ ที่นี่ที่มูลนิธินี้นอกจากช้างก็ยังมีหมาแมวที่เขา rescue ช่วยเหลือไว้เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าไปดูในรายละเอียดในเพจหรือว่าไปตามในเพจของ Elephant Nature Park ได้เนาะก็เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าเราจะรีวิวการไปซื้อแมสที่ร้านขายยาในไต้หวันว่า ขั้นตอนการซื้อออนไลน์การไปรับที่ร้านราคาอะไรต่างๆเป็นยังไงเนาะ โอเคก็วันนี้อยากให้ดูแมสชัดๆอีกรอบ น่ารักไหมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากถ้าเกิดอยากให้คนช่วยอุดหนุน คือจริงๆไม่ใช่ช่วยอุดหนุนเราเราไม่ได้อะไรเลยเราเสียเวลาทำ ทั้งวันทั้งคืนตี 3ตี 4แต่เราอยากรวบรวมเงินเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเนาะก็ยังไงก็เจอกัน บ๊ายบาย